ฮัลโหล สวัสดีครับ <laughs> ฮัลโหล สวัสดีคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Fahad Gamer .ที วี นะครับผม โอ้โห ห่างหายกันมายาวนานเลยนะครับผม จำผมได้หรือเปล่าเนี่ย คอมเมนต์หน่อย เออ หรือว่าบอกว่าเกือบลืมแล้วพี่ เกือบลืมช่องพี่แล้ว อะไรก็คอมเมนต์ลง ลองคอมเมนต์ดูนะครับผม โอเคนะครับผม และการกลับมาในครั้งนี้นะครับผม เราก็อยู่ใน Universe Survival เอ้ย อยู่ใน Colab Server กันอีกเช่นเคยนะครับผม ส่วน Universe Survival Season สาม นี้ก็เจอกันนะครับผม กรกฎาคมนี้นั่นเองนะครับผม โอเค เออ มาทำคลิปให้กับทุกคนได้ดูกันแล้วนั่นเองเนาะ ก็ช่วงนี้ก็เรียนหนักนิดนึงนะครับผม แล้วก็ไม่ว่างเยอะมากนั่นเองเนาะ แล้วก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะ ผมก็จะไม่หยุดทำจนกว่าทุกคนจะ เอ้ย จนกว่าจะไม่มีใครดูช่องแล้วนั่นแหละจะเลิก แต่ถ้ายังมีพื้นฐานยังมีคนดูอีกก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ก่อนจะไปดูในเนื้อหาคลิปนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยกับการมาในครั้งนี้ของเรานั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเซิร์ฟนิดนึงนะ เซิร์ฟเวอร์ผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนะ เกือบเดือนหนึ่งแล้ว <laughs> เออ ไม่ได้เข้ามาเล่นเนาะ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ แล้ว เออ ยี่สิบสี่ มิถุนาเนาะ ที่เข้ามาอัดเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ไป ไปดูกันเลยดีกว่า ไปลุย อุ้ย เกมมันค้างมันทุบ ใบไม้ไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไร นี่ อี พี ที่เท่าไหร่นะครับ อืม อี พี ที่ เอ่อ สิบเก้า อี พี ที่ สิบเก้า แล้วไม่พอนะ เล่นมาประมาณ ห้าหก เดือนแล้ว บ้านเราก็เหมือนเดิมครับ <laughs> ไม่เปลี่ยน เออ มันสะดวกดีไง เออ แบบนั้นมันแบบ มันสะดวกดีใช่ไหม แล้วเดี๋ยวบางคนบอกว่า เอ้ย ด้านหลังนี้คืออะไร ไม่ต้องสงสัยเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวผมอยากจะบอกอะไรนิดนึงนะ เอ่อ ตอนเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด อ่ะ ผมบ่นเยอะมากว่า เอ้ย เกมมันแหลก เกมมันค้างเนาะ ก็ เออ มัน มันก็จริงนั่นแหละ แต่เวอร์ชันนี้ผมเล่นแล้วลื่นมากเลย แต่อัดคลิปไม่แน่ใจนะ อัดคลิปแล้วไม่แน่ใจเลย ไม่รู้ว่าไฟล์มันจะค้างหรือเปล่าเนาะ สำหรับคลิปนั่นเองเนาะ นี่ก็เป็นชายหาดนะครับผม แล้วก็ด้านบนจะแบบมีแบบตกแต่งนิดนึง เออ ด้านบน ด้านบนมีตกแต่งนิดนึง ด้านบน ด้านบน ด้านบนก็จะประมาณนี้นั่นเองเนาะ ก็ที่จริงกะจะทำเป็นรั้วเนาะ ก็เอาแบบนี้ดีกว่า นั่นเองเนาะ พี่ท็อปมาช่วยสร้างด้วย นั่นเอง นี่ ตรงนี้ก็จะมีแบบพวกร้านค้าอะไรประมาณนี้เนาะ ผมอยากจะทำเป็นแบบ เป็น เป็นเมืองอ่ะ เออ เป็นเมืองอ่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นชายหาดจอมปลอมเล็กๆ <laughs> อย่าเล็ก เล็กชายหาดจอมปลอมเล็กๆด้วยนะครับผม แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็คือห้างเนาะ ก็ไม่ได้มาสร้างต่อนั่นเองเนาะ เนื่องจากไม่ว่างจริงๆ เออ ไม่ว่างจริงๆ ก็เลยไม่ได้มาสร้างต่อเนาะ ก็กะว่าเดี๋ยว จะมาทำนั่นเองเนาะเดี๋ยวจะมาทำแล้วจะมาทำแล้วจริงๆเออแล้วก็ตรงนี้ก็เออเมื่อกี้พูดไปแล้ว <laughs> อะไรของผมเนี่ยเออไม่ได้อัดคลิปนานก็ประมาณนี้เนาะเออก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านนั้นนั่นเองเนาะส่วนตรงนั้นก็เป็น shop นั่นเองเนาะ shop เราก็มีพัฒนาเพิ่มมันนิดนึงนั่นเองนั่นเองนะครับผมนะครับเสียงเป็นอะไรเนี่ยเอาลืมใส่หมวกเออลืมใส่หมวกนะก็ไม่มีอะไรมากเนาะในส่วนของเอ่อที่เดิมก็อยากไปดูคลิปก็ไปดูคลิปพี่ท็อปเอาแกสร้างอะไรหลายๆอย่างอยู่เหมือนกันเนาะแต่ไม่รู้ว่าแกจัดคลิปหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยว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 ก่อนเลยก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็จะพูดอีกอย่างนึงเลยนะครับผมเหตุการณ์นี้นะครับผมเกิดขึ้นกับผมอีกแล้วไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันทำไมมันชอบมันชอบเกิดขึ้นกับผมตลอดเลยเหตุการณ์นี้ก็คือเหตุการณ์อะไรไปไปดูกันตาดานทำไมอ่ะ <laughs> โอ้เซิร์ฟปิดอีกแล้วเหรอทำไมอ่ะตลอดเลยเวลาถ่ายทำอ่ะเวลาถ่ายคลิปปุ๊บต้องเซิร์ฟปิดตลอดเป็นอะไรอ่ะเนี่ยโอ้โหเน็ต ping เหรอนี่ไงเข้าเซิร์ฟไม่ได้วะ What ตามนั้นเลยแหละครับ <laughs> ไม่รู้ทำไมเวลาผมถ่ายคลิปตลอดชอบเป็นปัญหานี้ตลอดหลังจากนั้นผมก็ได้ไปอัปเดตเกมเนาะเนื่องจากมันเป็น หนึ่งจุดสิบเก้าจุดหนึ่ง ผมก็ได้ไปอัปเดตให้มันเป็น หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสอง นั่นเองหลังจากที่ผมอัปเดตเสร็จนะครับผมทุกอย่างก็ราบรื่นดีเนาะผมก็กดเข้าเซิร์ฟตามปกติก็เข้าได้และหลังจากนั้นเหตุการณ์เดิมก็เกิดขึ้นอีกเหมือนเดิมผมเข้าเซิร์ฟไม่ได้ทำไมวะอะไรวะเนี่ยเอ่อก็ตามนั้นเลยเนาะผมเพิ่งได้เข้าเซิร์ฟวันที่สองกรกฎาคม
หัวตัวเองไปหมดแล้ว
<laughs> นี่นะครับ
ไม่ให้ครอบครอบ
นี่ player เรายังเท่าไหร่เนี่ยสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบห้าคนแต่เข้าเล่นเซิร์ฟไม่กี่คนเอง
แค่
แค่ยี่สิบห้าคน
ยี่สิบห้าคนแต่เข้าเล่นเซิร์ฟไม่กี่คนเอง
เขาเล่นเซิร์ฟแค่สอง
น้อย น้อยมากเลย
อ่าฮัลโหลฮัลโหล
ว่า
พี่ผมถามจริงนะน่ะ
ถามจริง
บนฟาร์มเหล็กอะ
เออ
จะปักท็อตอะไรขนาดนั้น <laughs>
ฮะ
เนี่ย
ไม่ผมผมให้ให้ใช้แคมไฟไม่ให้ใช้อะไรละ
เนี่ย
ไม่
ไอ้
ที่
จะปัก
โคมไฟ
จะปักท็อตไว้ทำไม
ที่จริงเพื่อ monster ไม่ได้เพื่อ monster เพื่อไม่ให้ golem มันเกิด
อ๋อ
มันเกิดไม่ได้บน เออ
อ๋อ
ทำไมพี่ฮาร์ดเสียงเบาจัง
genius ไง genius
เพราะไม่ให้บริจาคหัวให้คนอื่น
แย่ว่ะพี่พี่แม่งแย่
เอาด่าแล้ว
หัวมา หัวมา พี่แย่จัดเลยอะพี่ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้อะ
อะไรอ่ะ
พี่ยี่ห่วงจัดเลยอะพี่ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้อะเราไม่ได้อะ
เรื่องอะไรวะ อยู่ดีๆก็โดนว่าอีกแล้ว
เราไม่ได้ อ่ะ ให้เปิดเพลงลูกทุ่ง
เสียงเพลงเข้าใหม่ไหม
ใช่เปิดเพลงอะไรวะเนี่ย
มันเข้าเลยเข้าเราไม่เข้ามันกระตุกกระตุก
ไม่คืองานศพ
อ๋องานศพ
ไก่บ้านคือแบบห่างกันที่สองหลังอ่ะ พี่ท็อปเหมือนเดิมนอน
อ่ะนอนแล้วนะโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเจอกันที่ไปเจอกัน
ไม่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 มาถึงนอนในเกม
แล้วแล้ว อ๋อนอนในเกมเหรอนึกว่านอนในชีวิตจริง
ที่เราโคคิด นอนในชีวิตจริงต้องง่วงนอน
อืมใช่ง่วงนอนเนี่ยง่วงจริง โอเคเมื่อเอ่อผมเข้าเซิร์ฟได้เนาะก็พี่ท็อปก็ชวนมาสร้างต้นไม้กลางเอ่อกลางเอ่อตรงกลางเมืองอ่ะเอ่อที่ที่ shop นั่นเองเนาะก็ มาช่วยกันสร้างกันนั่นเองเนาะเมื่อคืนสี่สี่คนนั่นเองเนาะก็มีกัสแล้วก็มีสตางค์แล้วก็มีพี่ท็อปแล้วก็ผมนั่นเองเนาะก็สร้างไปแบบนั้นแหละแต่ผมก็หลับไปเลยหลังจากนั้น เอาล่ะ ก็ <laughs> ประมาณนี้ นี่ก็จะมีคาเฟ่โอ้ยหัวเราะอะไรเนี่ย ก็จะมีคาเฟ่เล็กๆเนาะเดี๋ยวมันก็จะต่อเติมมาเนาะก็ช่วงนี้ไม่ว่างนิดนึงเนาะก็เลยแบบไม่ค่อยได้นั่นเนาะส่วนอันนี้ก็คือชายหาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ก็จะมีผู้เล่นมาเนาะที่จริงมันมีเอ่อ add-on เอ่อให้มันนั่งด้วยเนาะแต่พี่ท็อปแกวออกไปแล้ว ก็เลยทำแบบยืนเอานี่เห็นไหมก็สร้างปราสาททรายบ้างเล่นน้ำบ้าง นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนั่นเองเนาะนี่ ก็เท่เลยตั้งแต่ใส่หัวได้แบบนี้เนาะมันก็ทำให้แบบมีการตกแต่งเยอะยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ โอเคชายหาดเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างทุกคนชอบหรือเปล่านั่นเองเนาะอย่าว่าแต่ชายหาดชอบชอบหรือเปล่าทุกคนชอบคลิปนี้หรือเปล่านะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนั่นเองเนาะ ก็ยังไม่ได้หายไปไหนเนาะก็ยังทำเรื่อยๆเนาะแต่ช่วงนี้คือแบบ ไม่ว่างเข้าใจไหมครับว่ามันไม่ว่างเลยเออแล้วรู้ไหมวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้วันที่เก้านะครับผมกรกฎาคมนะครับนี่ <laughs> เราอัดคลิปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเท่าไหร่นะของเดือน มิถุนาปะ เดือนมิถุนาและนี่คือวันที่เก้ากรกฎาคมแล้วคลิปนี้ถ่ายทำแบบโอ้ยหลายวันมากเลย <laughs> คือมันไม่ว่างอ่ะเข้าใจปะเออก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นั่นเองเนาะโอเคลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย